หลุม4พา3นะครับระยะ175ตรงครับพี่
หลุมนี้พี่ออฟจะแทงไปซ้ายนะคะไหนเล็งธงได้เลยนะคะ
เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม
ในเล็ง
เยี่ยมมากครับ
ค่ะ
ตรงกลับมา
เฮ้ย นี่เขาเล่นกับกัปตันด้วยเหรอ
หน้าสุรพันธ์นะครับ เลี้ยวขวานิดนึง ไปแล้ว ซ้ายเหมือนกันครับช็อต2นะ พา3โอ้
โอ้โห
สวย
โอเค
สุรพันธ์เบอร์ดี้ครับ
โอ้น้ำหนักถึง firm เลยไหลไปอีกกิโล
ไหลลบลบลบ ลบลงไป
งานงอกเลยทีนี้เราหาทางกลับไม่ถูกแล้ว
เซฟพาครับ
ค่อยเป็นหัวหน้าสุรพันธ์หน่อยเว้ย มาลงอย่างเดียวไม่ใช่นะคนเก่าไม่มาเลย
เซฟพาครับเซฟพาครับ ไปแล้วตกซ้ายไปเลยครับตกซ้ายไปเลยตกซ้ายไป โอ้โหเลี้ยวก่อน ไหลวะ ระยะต้องเซฟ
สวยงาม
เยี่ยม เหวี่ยงแขนด้วยเหวี่ยงแขนพัด พี่ยุทธครับ
โบกี้ คุณอาจจะตีไก่
ช่วยครับไปแล้วครับ ทีมเขาใหญ่นะเมื่อกี้ ได้เบอร์ดี้หลุม 4
เลยนายเป็นคิวไม่เคยได้ออกรอบกันเลย
พี่ยุทธครับ มันนาฏสุรพันธ์นะครับ หลุม5ไปแล้ว นายอำเภอสมชายครับ หลุม5พา5ครับ ออกซ้ายครับ ครับนี่เป็นหลุม5พา5นะครับ ช็อต3ช็อต2ครับที่นายอำเภอช็อต2นะครับวิ่งเด้งขึ้นไหม พิยุทธช็อต2เหมือนกันครับ ขึ้นไหม ขึ้นแล้วพี่ ลองชูช็อต2ครับถึงไหม ถึงไหม ช่วยนะครับขึ้นขวาไปครับ นายอำเภอครับ
โอ้ยหยอดไว้หยอดให้กูหยอดกูหยอด
น้ำหนักดีแท้
เทปบอก
แรงไป
แรงครับ
กินพอไว้ผมเมื่อกี้ ไม่เข้าวงเหมือนเขาเนี่ยพัดเนาะ
โอ้โหแรงเฮ้ยดีเว้ย
ลงที่ เออสวยเลย ระยะไข่สันนะ
เลยครับ
เออไป เฮ้ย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 
พี่ช่วยครับเขาใหญ่ โอ้สะบัดปากครับ ครับ มาที่หลุม6ครับ สนามสวยงามนะครับ ของเขาใหญ่คันทรีคลับนะครับ เป็นสนามล้อมรอบด้วยภูเขา นะครับ เชิญชวนเพื่อนๆนักกอล์ฟนะครับ มาออกรอบกัน วันนี้เป็น Rider นะครับ ของทีมโคราชกับทีมเขาใหญ่ นะครับ เดี๋ยวมีกฎกติกาอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ในกวนก็ทำแต้มกันไป
สวยงาม ไม่เป็นไร แยกไป
ช่วยครับโอ
โอ้ มันเป็นออนแล้วบ่เนี่ย
้ ตรงมากครับสวยมากครับสวยมาก
สลับกันสลับกันเชิญครับ สลับกันสลับกันทีมโคราชบ้าง โอ้โหทำไมติดภูเขาเนี่ยลงไปถึงเลยนะ
หัวหน้าทำงาน ข้ามฮะข้าม
หมายถึงบอกทางขวา
ข้าม
โอ้โห
ข้ามลงครับ
อ่อนแล้ว อย่าเปลี่ยนน้ำจะผิดวงอีก
มันในเบอร์ซีคิวครับ
เดี๋ยวกว่าจะเข้าที่อีก
หลุม6พาสีครับ
นี่ก็สวย
ข้ามครับ
ใช้โหนกโอ้โหเขาใช้เอ๊ะเขาเล่นมีโหนกใช้
พิยุทธซ้ายโอ้เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้าย สวยครับ
สวยค่ะ
พิยุทธนะเจ้าปักช่องไปแล้ว ครับนี่เป็นดอก หางนกยูงนะครับ ตามแฟร์เวย์นะ ข้างหน้าเป็นกรีนนะ ลองชูฮะในทีมเขาใหญ่ ช็อตที่2ครับ ไปแล้ว ขวาหน่อยครับ ช็อต2ออกซ้ายครับ พี่ช่วยทีมเขาใหญ่ช็อต2ครับ เด็ดออกขวาครับ
ขวาด้วยเว้ย
สุรพันธ์ช็อต2ครับอยู่ใกล้สุดนะครับ สวยครับจะสั้นไหม ขอบครับสั้นไปนิดนึง
มีฝนหน่อย
มีฝนตก
ให้ฝนหน่อย เอาเบอร์ดี้ เบอร์ดี้มาแล้วครับ
ยอดครับ
ได้แอร์เย็น
ได้อรรถรสจริง สวยพี่ไม่
ทางลงหนึ่ง
ต้องกล้าพัดจริงๆนะต้องกล้าพัดจริงๆต้องพัดจริงๆ
พี่ช่วยครับ
โอ้ย
แรงครับแรง
แรงกว่าพี่
พี่ยุทธครับ
อะไรวะ ดับเบิลเฉยเลย
มาที่หลุม7นะครับ นี่เป็น หลุมที่ อยู่ระหว่างเขานะครับ
เดี๋ยวจบแล้วส่งให้ผมด้วยนะพี่นันนะ
หลุม7 ลองชูทีมเขาใหญ่ครับ ขึ้นหลุม7
เฮ้ยรวบอย่างเดียวเลยกู
ซ้ายไปครับ นายอำเภอสมชายครับ ซ้ายเหมือนกัน
ทุบหัวลูกเลย
ช่วยครับ โอ้สวยครับเยี่ยมเยี่ยม
ออน
ขึ้นขึ้นขึ้น นี่ทางลงเยี่ยมเยี่ยมเฮ้ยทะลุ
ตกไป อะไรกัน ขึ้น
หลุม8พา3นะครับ
ตามลมไหม
ตรงนี้สวยนะครับ130 8ครับ
สามเปล่า
ดีเว้ยดีเว้ย หน้าสำนักงานจังหวัดครับโย่ อำเภอสมชายออกซ้ายครับ เมื่อกี้ขึ้น3นะ
เฮ้ยดีเว้ยเฮ้ย แรง
ไปแล้ว
ก็ดีไง
ต้องแช่งเขาแล้วเว้ย หลุดสักคนนึงก็
เอา save par save par ครับพี่ยุทธ save par หลุม8ครับ
แรงมาก
เอาไม่แน่นะนั่นนะไม่แน่นะนั่น
ครับอ้าว
เอ้ยมาเสีย
หน้าสุรพันธ์นะครับ ยิงเบอร์ดี้ หลุม8พา3นะ
นิดเดียวก็ได้ สุดยอด
มาแล้วครับ เยี่ยม โอเคครับ
โอ้ยกูมาโดน
เบอร์ดี้ครับเบอร์ดี้นะครับ
ไปกิ่งเอ้ยสมเอาจ่ายเงินเข้าไป
หน้าสำนักงาน
เล่นอย่างเงี้ย
200เลยเดี๋ยวจะมีคนใจบุญช่วยผมหรือเปล่า
โอ้ยเล่นผิด
ไปเมตตาผมแล้วมีคนเมตตาผมแล้ว
อะไรวะวันนี้พัด
ครับ ครับกอล์ฟ RIDER Cup นะครับ ระหว่างทีมโคราชกับทีมเขาใหญ่นะครับ ตอนนี้มาถึงหลุม
15
15 นะครับ พาร์ 3ประมาณ 150 นะครับ
9มา9เลยซ้าย
พี่ช่วยของทีมเขาใหญ่ครับ สวยครับ ตรงครับพี่ ที่ยุทธนะครับ ทีมเขาใหญ่
ต่อไปกระช้าไงแกบอกเขาคืนเขา
สวยครับพี่หัวหน้าสุรพันธ์นะครับหัวหน้าสำนักงานจังหวัดทีมโคราช ไม่รู้ว่าจะเลยอีกไหม ขวาครับ เปิดสมชายครับ โอเคครับ พ้นสายไหมพ้นสายไหม ไม่พ้นครับ ลองชูครับ หลุม15โอ้ตรงครับ ตรงครับ ตรงครับ มากัน ออนกันดีครับ นี่ครับลูกของเราครับลูกเราดูทีมเราก่อนสองซ้ายครับ
ทีมเราน่าจะปลดนะปีไอทีมมันไอเทอร์โบอะ
คนเวลาให้ยังติดอยู่ระเบิดอีกทีขึ้นขอบแล้วครับเดี๋ยวเคเยี่ยมไปแล้วครับ เยี่ยม
เข้าไปหน่อยเข้าไปหน่อย
เยี่ยม
พัดจะเอาเบอร์ดี้ยาก
ช่วยอีกเบอร์ดี้หนึ่งครับ ยิงเบอร์ดี้ครับ มาแล้วครับ แรงหมด ลองชูครับ
พาก็เอาละอย่าเบอร์ดี้กินกันเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย
ลองชูครับ ออกมา
เนาะ
พี่
นานๆนี่เพิ่นจะ
ครับ
โอ้โหจะว่าไม่คิดว่าเอา
โอ
เกือบ้ออกแล้วเนี่ย
ย
พลิกออกเลยนะเกือบพลิกออก
พาสามกระบอกได้เลยทีมนี้
ขาตามกระบอก
เอายันทักกระบอก
16นะครับตอนนี้ หลุม14คิ้ว
สวยงาม
เยี่ยมเยี่ยม
สวยงาม
โอ้โหมาบอกเทอร์โบแกดีเลยอ่ะ
ขึ้นมาเบาไปไกล
ยังน้ำ หลุม16ครับ
สวยงาม
สวยไม่น้อยนะ
เจอแล้วครับพี่ สลับกัน
พี่ยุทธครับทีมเขาใหญ่ สายมาครับ
บังบังเกอร์ไปชนไปบังบังไป
<laughs> ข้ามไปข้ามไป
โยโยโย
เลยวันสวย สวยครับ สวยครับ
เหลืออีก100
ออกขวาแล้วครับ ออกขวาแล้วครับ ออกขวาแล้วครับ
โอเค
สวยค่ะ
เลี้ยวแล้ว
ไปแล้วครับ รพันขึ้น3ครับ
พอกดดันอย่างเงี้ยไปเลย
ขึ้น3สวยครับ สวยครับ 3พี่ช่วยเหมือนกันครับ ยกโดงสวยครับ
โอเคครับ
สุดยอด สุดยอด
เฮ้ยมันจะบลง
เยี่ยมเยี่ยมครับ ครับเก็บผ้าจะไปขึ้นหลุม17นะครับ กวนที่1นะครับ ไปแล้วครับพี่ยุทธ สวยครับ
สวยงาม
ที่ช่วยแห่งทีมเขาใหญ่นะ ตัดตรงครับ ตัดตรง
หัวลูกพี่นะ
ครับแน่ๆทีมยังฮาเฮกันอยู่นะครับ อีกสองหลุมสุดท้าย ยังเหลืออีกสองหลุมนะครับ ตัดเหมือนกัน ตัดเหมือนกันท่านรองชู
ถามบอกว่า ได้ลุ้นเว้ย
ทีมโคราชส่งหน้าสำนักงานจังหวัดไปก่อนนะครับ นำทางครับ โอเค หลุม17พาสี่ไหม พาสี่ครับนะครับนำทางไปก่อนแล้วครับ
ไหนคะ
82ไปแล้วครับ เยี่ยมเยี่ยมวิ่ง วิ่งถึง สวยครับพิยุทธ ลองชูครับใหญ่
ไปอย่าฉึกก็พอไปลูกไป
โอ้วิ่งดีครับ วิ่งดี เยี่ยม มาแล้วครับ
สวยพี่สวย
เป็นลม
เป็นลมเป็นลมเป็นลม
เลยไปแล้วไหม ดีดีลงไปเลย
ว่าลงไปแล้วนะนี่
อำเภอพัดดีนะอ๋อ
เลี้ยว
มาหลุม 18 หลุมสุดท้ายนะครับ นะครับ เป็นหลุมพาห้าครับ หลุม 18พาห้า โอ้ สวยครับสวยครับ
เอาหน่อยนะตรงเนี้ย
เฮ้ย เข้าป่าเลยกู
ลงชูออกซ้ายครับ ครับ หน้าสำนักงานจังหวัดเรา
โอ้โหเราเนินตกอีก
ซ้ายซ้ายซ้ายไป
เบอร์สี่
ไปขวาเลยทีนี้
ขวาไปเลยพี่
ดูได้ รอต้นมะม่วงไป
ไปแล้ว เป็น กรีนหลุม18นะครับ ไปแล้วครับ โคราช นาสุพรรณนะครับ ทางลงแล้ว
ไม่โลภ วันนี้ไม่ได้
พัดพาครับ
กิบกิบกิบ กิบพอพอ โอเค
<laughs>
ไม่โลภไม่ดีเบอร์ดี้
เพชรวันค้ำหัวอยู่
ลงไปแล้วด้วยเนี่ย นี่หลักเจ้ามือนี้เจ้า มีคนแช่งอยู่เยอะอยู่แน่ๆโอ้ผมมีภาพ
ชนไว้ชนไว้
โอ้ย
เอาคนเสียเป็นคนขอได้ล่ะโดนพ่อกันทีหนึ่ง
เยี่ยม
ดูดี
นะ
พาค่ะ
หลุมสุดท้ายขอ
พาเหรอ